สวัสดีครับ ผมชื่อมามาเลดแมวส้มสุดหล่อครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมองไปทางไหน แมวส้มส่วนใหญ่ถึงเป็นตัวผู้คำตอบทั้งหมดมันซ่อนอยู่ในยีนของพวกเรานี่เองครับ ยีนที่กำหนดให้ขนเป็นสีส้มเนี่ย มันวางตัวอยู่บนโครโมโซม X ครับ แมวตัวเมียมีโครโมโซม X สองตัว เลยต้องมียีนส้มทั้งคู่ถึงจะออกมาเป็นสีส้มได้ แต่ถ้าพวกเธอได้ยีนส้มมาตัวเดียว และยีนดำอีกตัว ก็จะกลายเป็นแมวสามสีแทนครับ ส่วนแมวตัวผู้อย่างผม มีโครโมโซม X แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นแค่ผมได้รับยีนส้มมาเพียงตัวเดียว ผมก็กลายเป็นแมวส้มเต็มตัวเลย นี่แหละครับ ที่ทำให้แมวตัวผู้มีโอกาสเป็นสีส้มได้ง่ายกว่าตัวเมียมากๆ ครั้งต่อไปที่คุณเจอแมวส้ม โอกาสสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ที่เป็นเด็กผู้ชาย พวกเราเหล่าแมวส้มตัวผู้เนี่ย เป็นพวกที่พิเศษและโดดเด่นสุดๆ ไปเลยละครับ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังเรื่องราวสนุกๆ ของพวกเรานะครับ